อยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ฉันยังไม่เคยไปไหน อย่าหวั่นกลัวและอย่าหวั่นใจจะมองเธอใกล้ๆเสมอ อาจไม่สัมผัสไม่ได้บอกรักอย่างเช่นในวันวานแต่ยังเดินข้างๆต่อให้ทางขนานไม่เคยบรรจบ ต่อให้ต้องพบกันเช่นดังคนไม่มีใจ ขอเป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกล ใจฉันอยู่กับเธอยังรักอยู่ทุกลมหายใจ ขอเดินข้างเธอเช่นนี้ จนตาย
แกงส้มครับ
สวัสดี
จากเลือดขัตติยาอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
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 เช้าได้ฟังเพลงเพราะว่าก็ชื่นใจมีความสุขเนาะ
ชื่นใจ
บอกพูดกันคราวที่แล้วจำได้ไหมว่าแกงส้มนะวันนี้ออร่าเนี่ยเริ่ม
หล่อขึ้นหล่อ
มากขึ้นเลย
ตาตัวใหม่แน่นอน
ยิ่งเป็นพระเอกเลือดขัตติยานี่เมื่อเช้าได้เจอโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยดาราหรือเปล่ามาจากประเทศไหนอะไรเงี้ย
เขาเป็นดาราสิ
ไม่หมายถึงว่าหน้าเป็นดาราเมืองนอกไปแล้วไง
โอ้ประเทศไปแล้ว
ไม่หรอกแต่งเนื้อแต่งตัวดีขึ้นวันวันหนึ่งแต่งเนื้อแต่งตัวทั้งวันนะ
สนุกสนุก
ทำไมเขาแต่งตัวทั้งวันไง
ก็แต่งแล้วชอบซื้อชอบแต่งตัวเนาะ
ใช่สนุกสนานครับ
ก็เป็น
นี่มองอย่างนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย
ไม่ก็เห็นชอบแต่งเนื้อแต่งตัวทั้งวัน
เป็นดาราไม่แต่งตัวได้ไงไม่แต่งตัวคน
แล้วเราพูดถึงเหตุการณ์บ้านเมืองดีกว่าจากสถานการณ์บ้านเมืองนะครับเลยต้องเลื่อนการแสดงละครเวทีเนี่ยเรื่องเลือดขัตติยาเนี่ยนะครับต้องถามว่าจะเปิดการแสดงครั้งต่อไปอีกทีเมื่อไหร่เพราะตอนนี้หยุดละ
ใช่ครับตอนนี้หยุดแล้วนะครับก็เปิด วันที่9 มกราคมเป็นรอบแรกนะครับผม
อ๋อ ไปนู่นเลยไปมกราคม
ใช่ครับคือหยุดกันไปจนถึงคือไปเริ่มปีหน้าเลยแล้วก็ตอนนี้ใครที่สมมติคนที่จองบัตรไปแล้วนะครับช่วงที่เขาหยุดไปเนี่ยสามารถ ไปดูไปเปลี่ยนบัตรได้เปลี่ยนรอบได้นะครับแต่วันนี้เลยครับผม
ดีครับแล้วต้องบอกว่าคุณแกงส้มเนี่ยได้ไปเรียนการร้องเพลงแบบเขาเรียกว่าละครเวทีมาด้วยครับ
ยังไง
เขาร้องยังไง
ผมก็ไม่เคยร้องเหมือนกันแต่ผมชอบเพลงแนว
ถามสิ
เพลงแนวป๊อป
อ่าฮะ
แนวป๊อป
แตกต่างยังไงมันแตกต่างยังไง
ชื่ออะไรเพลงของแกงส้ม
เพลงร้องยังไงนะเพลงแกงส้ม
มันแตกต่างยังไง
ร้องเพลงแกงส้มใช่ไหม
ร้องไงร้องไง
ผมจำได้ดูแหละ
เพลงอะไรคุณเก่งมากเป็นผู้รู้เรื่องเชิญเพลงอะไร
เพลงอะไรวะ คือแนวป๊อปอะฮะที่
นี่โอ้โห
จะร้องก็อายกูมีภาษาอังกฤษ
พี่ตั๊กเพลงอะไรตื้อตื้อตื้อ
เอานี่ร้องดิ
เพลง4 ชั่วโมง
ทุกวัน
รักเธอ
รักเธอที่24 ชั่วโมง
เช้าสายกับเพลงก็ I love you
ได้
เห็นเปล่า
แต่นี้ต้องไป love you too
พอ
ได้
เมื่อกี้แจ็คถามบอกว่าร้องเพลงปกติร้องเพลงอยู่เนี่ยนะ
ใช่
แล้วพอเป็นเพลงไอ้ musical มันต่างกันยังไงอ่ะมันต้องโหนต้องห้อยต้องอะไร
คือจริงๆมันต่างกันด้วยว่าอย่างปกติร้องเพลงป๊อปเราอาจจะใช้แบบก็ปกติร้องปกติให้มันแค่แบบอ่ะเพราะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเป็น musical เนี่ยมันต้องร้องให้แข็งแรงมากขึ้น
เช่น
ก็คืออย่างสมมติถ้าอย่างเพลงเมื่อกี้ที่ร้องนะครับถ้าเป็นป๊อปก็จะร้องขอเป็นเส้นขนานที่สัญญาแต่ถ้าเป็นในละครถ้าใครไปดูเนี่ยจะเป็นขอ เป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกลมันจะเป็นอีกแบบนึง
มันกังวาน
แก้วเกือบแตก
อาจารย์แจ็คไหนลองขอเป็นเส้นขนานเหมือนแกง
ขอเป็นเส้นขนานหน่อย
ขอ เป็นเส้นขนานด้วยสัญญาโอ้โหจะไหลแล้วเนี่ย
ใช้ได้นะปอดใหญ่ดีปอดใหญ่
พูดถึงเรื่องเมาส์หน่อยดีกว่า
มีคนว่าคุณตอนนี้โอ้โหติดแบรนด์เนมมากจะต้อง
อ๋อแบรนด์เนมเหรอครับ ก็จริงๆอยากให้คนถามนะว่าแบบทำไมแต่งตัวแบบช่วงนี้แต่งตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆเป็นเสื้อผ้าที่พี่เขาส่งมาให้เป็นพี่ที่เขาทำแบบพวก pre-order อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยส่งมาให้แบบว่าใส่รูปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะเขาก็ทำอยู่
เขาบอกเสื้อผ้าแบรนด์เนมส่วนใหญ่แฟนคลับคุณซื้อให้จริงป่ะ
ส่วนใหญ่ไม่นะครับผมจะบอกแฟนๆว่า ผมไม่ได้อยากได้คือจริงๆผมแต่งอะไรก็ได้แต่ว่าคือเวลาเงี้ยแล้วด้วยมันเป็นของที่แพงอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าไม่เอาไม่รบกวนเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างด้วย connection ด้วยอะไรเงี้ยพี่ๆเขาจะส่งมาให้อยู่แล้วครับ
ผม
ฝากบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าการแสดงเนี่ยของเลือดขัตติยาเนี่ยเขาเลื่อนเป็นวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไป 9 ถึง 26 มกราคมนะฮะใครที่ถูกเลื่อนการแสดงเนี่ยสามารถเปลี่ยนรอบการแสดงได้เนาะ
ใช่
นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ลองโทรไปสอบถามได้ให้หมายเลขหน่อยแล้วกัน 022623456 หรือที่เมืองไทยรัชดาเธียเตอร์เลยนะครับ 026422400
ให้น้องฝากถึงครั้งนี้เป็น musical เรื่องแรกในชีวิต
ใช่ครับก็คือขอฝากแล้วกันเพราะว่าคือเรื่องนี้เนี่ยเราตั้งใจทำมาแบบคือทุกคนทีมงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียนบทหรืออะไรเนี่ยตั้งใจจะ นำเสนอเรื่องนี้ในอีกมุมมองหนึ่งเพราะว่าอย่างเคยทำมาแล้วในไม่ว่าเป็นละครหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้มาเป็นละครเวทีนะครับ ใครที่ไปดูแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันต้องการจะ บอกอะไรหลายอย่างให้ทุกคนได้แบบคือไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยไปเอาซึ้งหรือว่าบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่าทุกคนออกมาเนี่ยจะได้แง่คิดดีๆกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องแกงส้มมากๆนะที่ตื่นมาคุยกับเราแล้วก็มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังเช้าวันนี้ไปดูน้องเขา9ถึง26 มกราคมนี้นะฮะก็เปลี่ยนรอบแล้วสำหรับเลือดขัตติยา The Musical ขอบคุณมากๆ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ